มาชมการจ่ายตลาด Asian Market ep สอง กันต่อเลยค่ะ
มันปูเสวยกุนเชียง เจเจเจ
หาอะไร
ฮะ
ไอ้มันหนักหนักอยู่มันหนักหนัก
อ๋อมันนั่งๆแล้วเหรอ เราถ่ายให้ดู ถ่ายให้ผู้ชมดู อันนี้ข้าว
โอ้ยโอ้ย
ข้าวเหนียวเม็ดกลมๆสั้นๆ
นี่ มันพูดว่าเสร็จแล้ว
ข้าวสาร เสร็จแล้วเหรอคะ
เออ
ดูราคาข้าวสิ
มันหนักหนักอีกนะ
เดี๋ยวมันหนักอีกเหรอ
ใช่มันหนัก
อันนี้ห่อแล้วกระสอบใหญ่อยู่ข้างนอก แอบดูราคาก่อน ข้าวหอมมะลิ ที่ไทยถูกเหลือเกิน ถูกอย่างกับโคลน อันนี้หนักเท่าไหร่ สองโล นี่สองกว่า อันนี้ก็มาจากไทย เท่ากัน สองกิโลกว่าห้าพาว อันนี้เม็ดไม่สวย เม็ดหักเหรอ ใช่
ข้าวซูชิข้าวซูชิอยู่ที่เหรียญสองกิโลสี่พาวกว่าสี่พาวครึ่งอ่าไปได้
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สี่สามสี่
สามสี่ห้าห้าเหรอคะ
มีบัว
ห้า
มีลำไยด้วยนะ ลำไยอบแห้งนะ
ไอชีเลย ไอชีเลย
ไหนดูสิ
ไอชีนะนะนะเย่ไอชี เย่ไอชีไอเย่ไอเย่นี่ไอชี
สิบเหรียญ สี่สิบเก้า
เย่ไอ ชีเย่
แล้วอะไรอ่ะ
เย่นี่
โอ้อะไรก็ไม่รู้แล้ว
นี่ ไหนแกะนะแกะอ่างนะ
ถั่วลิสง
แกะอ่างนะ
ค่ะโอเค ระวังมือเลอะนะ
แกะแกะอ่างนะ
โอเค
เดือยเดือยเดือยแห้ง พวกขยะเหรอคะ
พวกพริก สมุนไพรต่างๆอบเชยโป๊ยกั๊ก
หนึ่งสองสาม สามสาม หนึ่ง
ของพะโล
สองสาม
้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาล
หนึ่ง
ปึก
สองสาม สี่
ตาลกรวด
ห้าหกเจ็ด แปด เก้า
มีที่เป็น
สิบ
ดอกใหญ่ๆด้วยนะ
แปด หนึ่งสอง
กระเทียมเจียว
สาม
หอมเจียว
สี่
พริกป่น
ไก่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 
ไก่ไก่ไก่เหรอ ไก่ไก่เป็นอะไรอ่ะ
ไก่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 
อารมณ์เหมือนขนอง นี่ไงมีขนอง
กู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 
อันนี้ก็มีไก่เหรอ อ่าอันนี้ก็มีไก่
ไก่ ไก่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 
ไก่ไก่ มาดูโฮโบ ผงวุ้นกาแฟ ผงวุ้นกลิ่นดอกไม้ไทย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็น ของทำแหนม แป้ง ผงทำแหนมให้จุใจนี่เลยได้ทับซองทำแหนม โอ้ดูมาม่าสิ นี่อะไรเหรอกุ้งอบวุ้นเส้นเลยอ่ะ นี่ไงมาม่า อันนี้รสต้มยำเหรอ แต่มันไม่แซ่บเหมือนที่ไทยนะ รสชาติอ่อนมาก มันไม่เจ้มจนเลย อันนี้รสหมูสับ
Two, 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 two.
เชื่อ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  โอ้นี่มีอันนี้ด้วย
Two, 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 two.
อันนี้เป็นเส้นหมี่เหรอ เส้นหมี่ขาว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไหนดูซิมันอะไรโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อยากลองไอ้เผ็ดๆมั่งอ่ะ อันนี้จะเป็นวุ้นเส้นแล้วก็เส้นหมี่ เส้นหมี่แห้ง ฮะ วัด ไอ้ตรงนี้ก็เลยยากอยู่ตรงนั้น ระวังค่ะระวังค่ะ
ไปดูหม้อสิ
ไอ้อยากก็ชี้
โอ้อยากได้ หม้อลวกก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ แข่งกับที่ไต้หวันดีไหมเนี่ยค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย ขายก๋วยเตี๋ยวเรือไหม
ให้ให้เยกดก่อนนะ
ให้เลียทำอะไรนะ
ให้เยกด ให้
ที่ขูดมา
ไป
เส้นมะละกอ
ให้เยกดไป
ให้เลียเปิดไฟเหรอ
ไม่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 
ทางนี้จะเป็นชามนะคะ
ไม่ให้ เยกดตัวนี้เฮ้ยโน้นนึงมันยักยักมายักนึงมันยัก
มันล็อกเหรออาเลียกดเร็ว
ให้ให้เยกดนี่นะเยกดได้
โอเค ขอบคุณค่ะ
ให้กดแล้วไหม ให้แบบนี้ เอาเงินนะ นะให้ไปนะอย่าบังให้เยกดนะ
โอเค โอเคค่ะ ปังตอนะคะ ปังตอ นี่ที่สังคม นี่หม้อก๋วยเตี๋ยว ขายก๋วยเตี๋ยวไหม เตรียมก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ตะเกียบก็มี เขียงก็มี หม้อหอย ก็คือ ตรงอะไรก็ว่าไป ดูในนี้ก่อนในนี้ก่อน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่เก้าอี้เล็กๆที่ซักผ้า
ว้าว
ธูปครับธูป ซองอ่างเปา ถังขยะ ด้วยโอ้ นี่มันร้านยี่สิบบาทบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย เอาเครื่องปรุงเต็กก็มีนะจ๊ะ ตังก็มีนะจ๊ะ
โอ้ย
โอ้
ให้ ให้ให้เยกดก่อนนะ
หนังมัดแกงหนังมัดแกง
ให้ให้เยกด
เอาเรียกกดค่ะ นี่ค่ะอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่นค่ะ นี่ นี่ถุงซักผ้านะคะ
ไม่เยอะ ไม่เยอะ
นี่ค่ะ
แล้วอันนี้
วาดเอาไปทำอะไร
นี่ให้
เนี่ยจะเอาอันนี้ไปทำอะไรเอาไปกวาดกับที่โกยผงไปทำอะไรคะ
ไม่ให้เยอะทำอย่างนี้
นี่เก้าอี้ค่ะ
ไม่ได้ทำอย่างนี้ได้ทำแบบนี้
เก้าอี้อาม่าค่ะ เรียเอาไปกวาดอย่างนี้เหรอไหนทำดูสิ
ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้เหรอ
ใช่
ว้าวความใฝ่ฝันนะคะ
ใช่
อยากได้ที่โกยผงนะคะ
อันนี้
อันนี้
ฝุ่นโอเคอันนี้ดีกว่า
อือฮะ
ได้อันนี้เลยเลย
เอาเชือกค่ะทำราวตากผ้าค่ะ จากกางเกงในเธอ นี่มีไม้กวาดไก่นะคะ
ไหนไอ้นี่เป็นอะไร
นี่มีไม้กวาด
อะไรเป็นอะไร
อันนี้เป็นที่ตบแมงวันที่ลีญ่าทำหักไปแล้วไงหรอ อ๋อไม่ใช่ลีญ่าสิมามี มามีทำเอง
ให้ให้ เรียกเอาสีอันนี้
อ๋อเดี๋ยวรอมากับป๊าป๊าให้ป๊าป๊ามาจ่ายตังค่ะ <laughs> วันนี้มามีไม่มีตังค์ มามีไม่มีตังค่ะ สกอตไบรท์อันนี้อ๋อที่ดักหนู ที่ดักหนูนะคะ
ไม่อยากเอานี้
กาวดักหนู ฮะ
ไม่อยากเอานี้
อยากเอาอะไรอ่ะ
อันนี้เอาชี
เอาชิปเหรอชิปตรงไหนอ่ะ ชิปอยู่ไหนอ่ะ อันนี้มีไมโลโอนติน ไม่หรอก
อยากเอาชี
เรียเอาชิปตรงไหนอ่ะ อันนี้เป็นของฟิลิปปินส์
แต่เอาชี
โอ้นี่มี
ไม่อยากชี
ขนุนอ่อนตรงนี้อีก อืมเกลือ นี่ Product Thailand ส่งเข้าประกวด ของ ยี่ห้อเดียวกับชาวเกาะ เอ้ยก็คือยี่ห้อชาวเกาะ ยี่ห้อเดียวกับกะทิ พริกแห้ง พริกอันนี้น่าจะเป็นของเม็กซิกัน
มาอยากเอาทิป มาอยากเอาทิปอยู่ตรงไหนอ่ะไปดูซิ ไปดูซิอยู่ข้างหน้าเหรอ ฮะ นี่เหรอชิปตรงนี้เหรอคะ ฮะ
อันนี้คือหมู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  หมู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  ผักพันถั่วหมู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 มีปลาแซลมอนปลา อะไร อืมกุ้ง แล้วจอดตรงนี้ รถอยู่ตรงนี้โอเค อืม เออเนาะ อันนี้หอยนางรม
เวลาซื้อปลาจะมี option ให้เลือกนะคะ อย่างเช่น ชั่งอย่างเดียวนะคะ ทำความสะอาด ตัดหัวตัดหาง หรือว่าทอดด้วยนะคะ เขาก็จะมีแผนกนี้นะคะ ที่ทำความสะอาด แล้วก็ตัด แล้วก็จะมาทอดตรงนี้ค่ะ นี่จะมีคุณลุงทอดอยู่นะคะ
นี่อะไรอ่ะน้ำปลาปูนะคะ ว้าวใส่แล้วเหรอ เยอะแล้วเหรอคะ โอเค อันนี้มีเลือดนะ แต่เลือดมันแข็งอะมันเป็นเลือด เป็นเลือดเลือดวัว อันนี้ก็หมู ตับ flower สวยเหรอคะ มี flower ตรงนี้เหรอคะ ข้างบนเหรอคะ ว้าว flower สวยจังเลยเนาะ ปลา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 ข้าวสารปลา เค็ม หอย แห้ง ปลาแห้ง อืมนะคะ นี่จะเป็นโซนเนื้อเหมือนกันของไทย ฮะ ตัวนี้อีกไหม อ่าตรงนี้อีกไหม โอเค เรียกขยับมาทางนี้ลูกอ่าโอเคโอ้นี่ไม่มีอะไรเรียก นี่มีขาไก่ขาไก่ด้วยนะ โอเคหลบหน่อยค่ะ เราเคยเจอปลาทูน่า ปลาอะไรก็ไม่รู้ เอาเลี้ยหลบหน่อยเลี้ยหลบเร็วเดี๋ยวชน
อ๋อ ปูมาอยู่ตรงนี้ นี่ไงปูดอง ปูดองที่แม่เคยซื้อไปทำส้มตำ อันนี้เป็นน้ำปูที่เราเคยซื้อทอดมาแล้ว อันนี้ไข่เค็ม
บอกว่า ต้องบอกว่ามีซาลาเปา ฮะ นี่แผ่นปอเปี๊ยะ
มีรากบัว มีกะทิ มีเส้นผัดไทย แต่มันไม่เหมือนผัดไทยเกาหลีแบบจะนิ่มกว่า ค่ะมีเส้นเล็ก เส้นเล็ก แล้วก็มีถุงใหญ่ เดี๋ยวเส้นเล็ก เยี่ยม ค่ะ เจ้าเดิน
ไอชี
จริง โอเครอก่อน